คลิปวิดีโอนี้ได้รับการสนับสนุนจาก VGG โค้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับสำหรับ Summer Season ที่กำลังจะจบลงไปนะฮะ แต่วันนี้นะนอกจากที่จะมาพูดถึง Summer Season แล้วยังจะมาพูดถึงกิจกรรมนะครับที่ VGG จัดนะฮะ ก็อย่างที่ผ่านมาเนี่ยเป็นกิจกรรมของ Community เนอะก็คือ W3Community Day นะครับ ก็จะมีกิจกรรมเนี่ยจัดอยู่ค่อนข้างจะบ่อยอยู่แล้วนะฮะ โดย base สถานที่จัดเนี่ยก็จะอยู่ตาม อินโดนีเซียนะครับ ฟิลิปปินส์ซะส่วนใหญ่เนาะ โดยรอบนี้นะครับมีการแข่งRover Drive Quest นะครับ Edition เนอะที่เขาจัดขึ้นตาม 3 เมืองต่างๆ ที่อยู่ในอินโดนีเซียนะครับ ก็แบ่งเป็นกิลด์ต่างๆนะครับ ออกไปทำการเล่นนะครับ บอทตัวนี้นะฮะเป็น robot ในการขับเคลื่อนเนอะโดยจะสามารถขับเคลื่อนผ่าน อุปกรณ์ที่เรามีได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถปล่อยบอทเนี่ยออกไปวิ่งได้ทั่วเมืองเลยนะ ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับคนที่อยากจะทดลองเข้ามาเล่นบอทตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมาแนะนำนะครับว่ามันเป็นลักษณะยังไงเนาะราคามันก็อยู่ที่ประมาณ 400 ดอล200 300 ดอลอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวล่าสุดตัวนี้นะมีดีไซน์ที่แตกต่างกว่ารุ่นอื่นที่ออกมานะฮะ ตัวนี้นี่มันถูกวิจัยโดย เป็น University of Singapore นะครับนะฮะร่วมกับหลาย ๆ University นะครับในโลกนี้เนาะก็จะมีทั้งเท็กซัสด้วยนะฮะ ก็สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือตัวนี้นะครับใช้ระบบ 4G นะแทรกเข้าไปในยังตัว robot ที่ขับเคลื่อนนะฮะ นั่นหมายความว่าถ้าตรงไหนมี 4G เนี่ยเราก็จะสามารถ control ไอ้เจ้า robot ตัวนี้ไปได้ทุกที่เลยนะฮะตามใจเราเลยนะ โดยเราจะสามารถควบคุมได้จาก 3 ระบบด้วยกันเลยนะครับ จากคีย์บอร์ดก็ได้นะฮะ จากตัวที่เป็น พวงมาลัยนะครับผม แล้วก็ตัวที่เป็น controller ทั้ง 3 อุปกรณ์นี้นะครับ สามารถ control ได้หมดเลยนะฮะ ก็ไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางวันกลางคืนนะเขามี แสงนำทางให้ด้วยนะครับทำให้เราสามารถขับได้ทุกกลางวันกลางคืนเลยนะฮะ แล้วก็สามารถขับได้ 5 ชั่วโมงนะครับในการ หลังจากการชาร์จไป 1 รอบเนี่ยแล้วก็จะมี Turn on Spot ได้ด้วยนะครับ รับรองว่าขับได้ง่ายแน่นอน ซึ่งก็ดูน่าสนใจทีเดียวเหมือนกันนะฮะ มันยังเป็นโปรเจกต์ที่เขากำลังซุ่มพัฒนาอยู่เนอะแล้วก็ เอาไป test drive มาแล้วกว่า 40 ประเทศทั่วโลกนะฮะ นี่ครับเขาไป test มาหลากหลายแล้วนะครับ แล้วก็สามารถวิ่งได้กระทั่งในสภาวะที่เป็นหิมะนะครับ หรือว่าฝนตกก็วิ่งได้เช่นเดียวกันนะ นอกจากนี้เขาจะมีระบบในการเข้ามา เป็นตัว dashboard ด้วยนะฮะ ให้เราสามารถเข้ามาดูกันได้นะ ก็ยังมีเปิดให้เราสามารถเข้าไป build AI agent ที่บน GitHub ได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ ตอนนี้ก็สามารถซื้อได้นะครับผม ก็ สามารถจ่ายได้หลากหลายช่องทางนะครับ จะเป็น Google Pay ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นบัตร Visa อะไรที่เรามีนะ รวมถึงยังสามารถจ่ายบน wallet ต่างๆ ได้ด้วยเช่นกัน ก็สำหรับคนที่สนใจนะฮะเกี่ยวกับ robot นะและอยากลองขับ ซึ่งผมดูแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็น่าสนใจเหมือนกันเนาะเออมันน่าจะเอามาขับแล้วก็แบบพาเราไปไหนมาไหนแบบว่าไม่ต้องเราไม่ต้องไปเองนะแค่ไปดูอะไรเงี้ยเนาะ ก็เขาจะส่งทั่วประเทศนะครับผม ได้หมดเนาะและนี่ก็คือ กิจกรรมที่เขาไปจัดกันมานะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ การที่เราไปเข้าร่วมกิจกรรมอะไรเงี้ยเนาะมันจะมีตัว quest เนี่ยที่เขาจะจัดนะครับมอบรางวัลให้กับผู้ที่เข้าไปแข่งขันกันด้วยนะครับ ก็แบ่งออกมาเป็น top 10 winner นะครับที่ได้ในวันนั้นเนอะเขาก็จะแจกมานะครับนี่ครับเป็นรางวัลให้นะครับ ก็เป็นเหมือนกับเป็นค่าขนมให้ กับคนที่เข้ามาร่วมแข่งขันนะครับแล้วก็ทดสอบ นอกจากนั้นก็ในกิจกรรมเนี่ยยังมีแจก giveaway ให้กับ ผู้โชคดีเหล่านี้ด้วยนะฮะ แล้วก็นี่คือมีการแข่งเป็นลักษณะทีมด้วยนะครับ เขาก็ ในแต่ละกิลเนี่ยก็ทำการเลือกผู้ชนะออกมา แล้วก็ แจกรางวัลไปอีกชุดหนึ่งนะครับ ให้กับ Top Diver ทีนี้เรามาดูกันที่ Summer Season กันบ้างเนอะเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ตอนนี้มันเริ่มบอกมาแล้วเนอะว่ารางวัลจะเป็นอะไรนะครับ เรามาดูกันที่บอนส์นะครับบอนส์อันดับที่1เนี่ยจะได้ key ไป 2 อันเนอะแล้วก็ได้เป็น W3GG นะครับ แล้วก็ stable coin อีก44ดอลลาร์นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยมันจะมี badge นะครับประจำซีซั่นเนอะให้เราอีกด้วยนะว่าเป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ว่าเราได้เข้าร่วมนะครับสำหรับใครที่ติด top นะฮะก็จะได้ badge อีกตัวหนึ่งนะครับ บอก rank ของเรานะฮะเรามาดูที่ Silver สิ Silver แจกไปถึง 110 US ดอลลาร์นะครับ ซึ่งผมเองก็อยู่ใน rank นี้เช่นเดียวกันนะฮะ ผมก็จะได้ key ตัวนี้มาเปิดนะครับ แล้วก็ได้ badge ยืนยันนะครับว่าผมเข้าร่วมซีซั่นนี้ด้วยนะฮะ ก็ Golden นะครับ เรามาดูที่ 1 ของ Golden กัน ได้ 221 มูลค่า US ดอลลาร์เข้าไปประมาณนี้นะฮะ รวมถึง badge แล้วก็ key อีก 2 อันเนาะ แล้วก็มาดู Legend นะครับว่า Legend ที่ 1 ได้อะไรไปนะครับ ได้ไปถึง 441 US ดอลลาร์เลยที่เป็นมูลค่าเนอะแล้วก็ badge เนี่ยมีหน้าตาที่สวยเหมือนกันนะ เท่เหมือนกันนะ ก็อยากรู้จริงๆนะว่าเขาเก็บกันได้ยังไงนะครับ ถึง <laughs> ได้กันมาตั้งขนาดนี้นะฮะ โอ้โห เยอะจริงๆ ก็บอกว่าแต่ละ rank นะครับ แต่ละ tier เนอะก็จะได้รับรางวัลกันอยู่แล้วนะครับ ขั้นต่ำที่สุดเนี่ย ถ้าเราเล่นได้มันถึงประมาณ 1,500 WXP ตรงนี้นะครับ เราก็จะมีสิทธิ์ได้รับตัว key ตัวนี้แล้วนะ แล้วเราก็จะเอามาเปิด หลังจากที่เขาแจก key มาให้เรานะครับ เราก็จะมาเปิดที่ตรงนี้นะ Open Chest กัน แล้วก็มาลุ้นรับรางวัลนะครับ ว่าจะได้อะไรไป อันนี้เป็นรางวัลของซีซั่นที่แล้วของผม นอกจากนี้แล้วนะครับสำหรับคนที่สมัครมาแล้วนะฮะ และอยากจะเชิญชวนเพื่อนให้เข้ามาร่วมกิจกรรมตรงนี้กัน ก็สามารถมาที่ referral โปรแกรมตรงนี้ได้นะครับ โดยเราก็ก๊อปโค้ดตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไปส่งให้เพื่อนเนอะ ถ้าเกิดมีเพื่อนเข้ามา แล้วก็ทำการใช้ Referral code ของเรา แล้วก็เขาสามารถ earn ไปได้อย่างน้อยนะครับ 1,500 WXP เนอะ point ตัวเนี้ยมันก็จะส่งมาหาเรานะครับ ถ้าเกิดมัน earn ไม่ถึงนะ มันก็จะเหมือนกับว่าเป็นการคัดบอทอีกทีหนึ่งเนอะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคนที่สมัครเข้ามาใหม่นะครับจำเป็นจะต้องหาให้ได้อย่างน้อย 1,500 WXP เนอะซึ่งตลอดทั้งซีซั่นเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะครับ แค่เราทำบาง quest นะครับที่ให้ WXP เยอะนะ แล้วก็เก็บสะสมไปเนี่ยมันก็พอที่จะทำให้เราได้รับรางวัลในส่วนนี้แล้วนะครับ แล้วก็จะมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าจะได้อะไรกันในซีซั่นนี้นะครับ โอเคครับผมและนี่ก็เป็นกิจกรรมทั้งหมดที่ W3GG จัดขึ้นมานะฮะ จะเห็นได้ว่ามีทั้ง onsite นะครับ แล้วก็มีออฟไลน์ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ ก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยมุ่งมั่นที่จะจัดกิจกรรมที่เกี่ยวกับด้าน Web3 และก็ gaming อยู่แล้วนะครับ มีกิจกรรมให้เราร่วมอยู่เรื่อยๆนะฮะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ เข้าร่วมก็สามารถเลื่อนลงไปที่ด้านล่างนะครับ สมัครเข้าร่วมกับ W3GG นะ แล้วเรามา earn WXP ไปด้วยกันนะครับ เพื่อลุ้นรับของรางวัลต่างๆ ในแต่ละซีซั่นสุดท้ายนี้ของคนร่ำรวยเช่นเคยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ